พี่บ่าวเผย เอาแว่นตาหัวหน้า
พี่บ่าวเผย
ฮะ
บ่าวเผยแล้ว
เออต่อไป ไป เออ
ตัวโต
หาตัว มันนี่ตัน
ล้างดิ
ฮะ
ล้างดิ
เลย เอาเลย ล้าง ล้างกันในต้องคนใหญ่อะ
อันนี้เป็นการผ่าเหล็กนะครับ อ้าว
ล้างเอาเลย
เสร็จอีกแล้วนะครับ
พูดด้วยตัว
เรีย
เนาะอีน้อย บัมมือ เออ มันจะไม่สวย
มาตัดอีกนะผมผ่าแล้วมาตัดนะ
มันนี่ไป
ผ่าตัดผ่าตัดแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะไปไว้ตรงไหน แต่ตอนนี้ผมไปพ่นสีนี่ก่อนฮะเพราะว่าเป็นเหล็ก นะไม่ได้พ่นสีมาทุกท่าน
น้องแซม
อ้าว อะไรแม่
มาแซมจะเล่า เราจะกินจะเล่าทุกเอาตัวเลย
ส่วนพี่เอกก็ไป มาพ่นสีตรงที่มันเป็นรอยเสื่อมนะครับ
ตักเล็กตายอ่ะ
เดี๋ยว
เล็กตายเลย
ตากมะ
ตากดูบึ้งดูบึ้ง
ไม่อีกวิธีทำมะ
เอาไว้ตัวใหญ่เออ
พี่บ่าวเสร็จแล้ว
ตั้งอาเซงใส่ไหน
ไม่ ตามมันยาวแล้วไปนอกตัว
ตัวไหนเดี๋ยวตัวกล้องหน่อยดิ
ตัวพี่อ่ะ
เออ
อ๋อตามนั้นเลยนะครับผม
เออนี่ไม่รู้
เบิ้ลนะ
หัวกำ
เบิ้ลนะ เสร็จแล้วก็
เออ
เดี๋ยวเราก็จะยื่นเอาไว้ด้านบนเพราะว่าแปรขึ้นไว้ด้านบน
เอาขึ้นไว้ข้างบนเลย
เชื่อเลยเชื่อ
ไปเชื่อมเลย
เดี๋ยว จะเอาเปขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
แปร ครับผม
แปรนะครับ
แปรเอ้ยแปร
มาเป็นพันแย่ของแอร์ได้ไหม
ฮะ คืออะไร
น้องพี่
ลองเพลงใช่ไหม
ประกอบ
มา
เอาเล็กบ่ เอาเล็กขึ้นนะ
อันนี้ไว้จักหน่อยไว้เชื่อมเอาไว้ใกล้ๆนี้จักหน่อย
เราทำอะไรต่อพี่บ่าว เอาเชื่อมเนี่ยเชื่อม จำเป็นเลยบ่ เออจะไปเลย ด้านหน้าเลย เออ จะไปพิจารณาได้วาง เป็นพิจารณาเลยวันนี้โชว์เลย โชว์ลายเลย
ลุยเลยวะ
แล้วไปยัง อะไรกิดเชื่อมไว้ได้กิดเชื่อมด้วย
เอาขึ้นเลยบ่เล็กกันนี่
ฮะ
เชื่อมอะไรกิดหมดบ่เชื่อม
เยอะเยอะเล็กคือ
มีห่วงไอ้ติดหน้าสามตัวนี่
ตัวไหน
ไอ้ยึดไอ้จะทำยึดกับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รอพี่เอก
เป็นยัง
มันหลุดเลย
มาเก้าครับ เอาตัวนี้เลื่อนไปเพราะมันเป็นตัวนี้ตัวตัด ประมาณนั้น
ตั้งแต่แผ่นเลย
เออ
มันมีแผ่นตัดเลย ไปยึดครับ
ปล่อยไว้ก่อน เล็กน้อย
นี่
ไป ต่อคนมาทำอะไรอีก
แตกเลยผมว่าบอลเส้นเล็ก
มาบ่อยเด้
โอเค
ตกใจตื่นเลย
ตื่นแล้ว
เออ
อ่ะมาขึ้นเลยฮะทุกท่าน เงี้ยวไปเงี้ยวไป
เอาเลื่อนขึ้นบ่ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวมันมีอยู่ข้างบนอันหนึงเขายื่นไปแล้วเดี๋ยวเชื่อมข้างบนก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยยื่นอีก
ยังไม่ยื่นนะครับเพราะว่าข้างบนยังอยู่
ใช่
แต่เจ้าว้าวมาเมื่อกี้นี้
<laughs> มา
ลงรถได้
เอาขึ้นจับเล็กให้ฝั่งนี้เด้อ
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นจับเล็กให้พี่เอกก่อนนะครับ
เอาแต่เม็ดด้วยแต่ละเม็ด ตรงนั้นเอาแต่ปลายเนาะ
ปอนมาเบิ่งกล้องแน่เด้อ ขึ้นเลยบ่
ขึ้นเลย
ปอนมาเบิ่งกล้องให้แน่เด้อ
ลูกพี่ลุดเลยลูกพี่ลุดเลยลูกพี่ขาเล็กก็ลุดเลยหัวหน้า
บ่าวเซนโซสวัสดีครับ เอ๊ะ รอครับรอคุณนะคุณใด
หัวหน้า หัวหน้าช่วยลูกน้องหัวหน้า
เรียกว่าสบายดี
ขาเล็กลุดเลยหัวหน้า
ทุกท่านนะครับที่
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหัวหน้าก็เดินหนีแล้ว
ว่าห่วงกันเลยเว้ยเฮ้ยว่า
เราเห็นลอง
นี่เอาเล็กนี่เลย
นี่ขาเก้าเนี่ย ไอ้เนี่ยเก้าเนี่ย
นี่ขาก้าวคันนี้
เยี่ยมหลาย
นี่ไปเนี่ย
พี่เอกบอกว่าขานั่งร้านรถซอยแน่หัวหน้าวะ
เอา
ล่าสุดหัวหน้าเดินหนีเลย พี่ได้ช่างต ที่มาเล็กๆเลย
ไป
พี่มันรู้กันนี่ไอ้คานี่
ไป
อีเฮียงนี่ละ
รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
อ๋อ
ปังปอน
โอเค
มาดูกันต่อดีกว่าครับกาแฟ
อ่ะ
ด้านหน้าขึ้นเนาะ
โอเค
ลอง
เดี๋ยวเดินไปก่อนมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อพี่ผมต้องขึ้นไปช่วยไหม
ได้อยู่ครับกลางเลยโอเค
เอาซ้ำไหนเนี่ย
ได้เนาะ
เดี๋ยวครับวัดก่อน
โอ้เริ่มแข็งแรงเนาะ เริ่มแข็งแรงรูปร่างเลยนะ ไหนไปแล้วแต่
เดี๋ยวเริ่มแค่ อันไหนขี้เร
ไม่ดีวะ
น้องขี้เร
อ๋อมะม่วง
ล่าสุด
ก้าวความเป็นขี้เร
การตีหัว
ฮะ
สวยป่ะ
แล้วสวยทั้งสองเลย
ไงน้องขี้เรป่ะสวยทั้งสองป่ะ
สวยทั้งสอง
ครับ
โอเค
อันนี้
เมียผมสวยทั้งสอง
โอ้
ฮะ
เหลือ
คนเดียวคนเดียว
สองคนเหรอไอ้ยอ
โอ้
พวกนี้ยังอยู่ปอนทนอยู่ได้ปอน
ได้ยินเสียงอะไรแวบๆเมื่อกี้
เห็นปะเนี่ย
เสมอเลยใช่ไหมข้างนอก
ก็พวกนี้
ได้เนาะ
ทนอยู่ได้เหรอ แต่ผมไม่อยู่แล้วพวกนี้นะ
แล้วแต่หนูไม่ใช่พี่บ่าวไง
โอ้ยบอกว่าสองคนเก่าเอ้ยโอ้เจ็บปวดว่ะ
เออ ล่าสุดพี่บ่าวเจ็บปวดที่คอ
ผมว่าถ้าเป็นผมรับไม่ได้เลยนะ
ในส่วนของด้านหน้าเนาะที่เราต่อออกมานะครับ
พูดได้ไงว่ามีสองคนคุยสองคน
เราเริ่ม จะใส่แปรแล้วนะ
นะครับ มาก้าวเปิด
ก็ สองคนไงตอนอ้วนกับตอนผอม
เหรอ น่าไปทางนั้นเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ค่ะ
ไหนคืนรบเลย คืนรบมันเหลือเปล่า
พี่เพิ่มไฟให้ลูกน้องเลย
ฮะ
ลูกพี่นี้อีกแล้วได้ เราลงแล้ว
เอาไฟแล้วบ่
ลบลบลบ
เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่เปเสร็จเนาะก็อาจจะได้ใส่ในส่วนของไม้ฝาเชอร่านะครับ
ไหน
FC เดี๋ยวรอลุ้นว่าแต่งตัวออกมาแล้วหน้าตาจะสวย
เดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่วัดก่อนนะกลางไปวัด
ว่าหน้าตาจะสวยขนาดไหนเนาะ ส่วนหน้าร้านใหม่ที่ ตอนนี้ผมก็ตั้งงานอยู่ใกล้ๆกับ
7
ต้นมะม่วง
กิ่งมะม่วงนะครับผม
กิ่งมะม่วงและขาก็พันกับสายไฟ
ใช่
ลบของ
พี่บอกแล้วไฟบ้านพี่อย่าช็อตนะเขามาทำงานพี่บอกงี้
ใช่ไหมคุยกันรู้เรื่องเนาะ
ซื้อไม้ของเราเมื่อวานนี้ที่นั่นก็
คุยรู้เรื่อง
ไปฟังรู้เรื่องเปล่า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ยังลบก่อน
เขามาทำงาน
ผมออกกฎหมายไปแล้วสั่งแล้วห้ามไฟช็อต
อ่าใช่ใช่
มันก็จะไม่ช็อตเลยทีนี้
ใช่ใช่ กล่าวเป็นคนบอก
ออกกฎหมายห้ามไว้แล้ว
เหมือนโกโก้ไลจะไม่ร้อนเลยนะ
เดี๋ยว
ร้อนอยู่
ของดีไง
มีร่มส่วนตัว
เอาเลย
กินเลยเนาะ
อ่า
ดูด้วย
กดกินเลย
ต้องทำจะกินเลยนะครับ
อือฮึ
ไม่ต้องจับอะไรแล้วแม่นก่อน
บอก
มาไหมคะ
เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งลงไปยื่นก็ได้ข้างล่าง
เดี๋ยว
ระวังเป้าแตก
พูดยังไงว่ามีเมียสองคน
เอ้ายังบ่เรียกอีกว่าหันหัวหน้าเขาเศร้าเลยเด้เลย ตอนแรกไม่โกรธแล้วพูดไปพูดมาเริ่มโกรธแล้วตอนเนี้ย
ไม่รอบแรกคุณไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะ
ไม่ก้าวไม่พูดเลยก้าวเว้ย
โอ
รอบแรกคุณไม่ได้ถ่ายค้ลิป
ไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยพูดเลย
คือจะให้เขาทะเลาะกันให้ได้ใช่ไหม
ได้พี่บ่าวบอกว่า
ไม่ตามใจน้องปอนเลยพูดเลยตามใจบ้างเถอะ
หยอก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 
พี่บ่าวบอกว่าใครล้มไม่ได้ผมซ้ำอย่างเดียว
ใช่ พี่บ่าวนี่
ไม่น้องปอนตามใจน้องปอนบ้างพูดเลย
เออ น้องปอนไม่อะไรเลยนะน้องปอนตอนเนี้ย
โอ้ ไอ้ปอนทำไง
คือเหมือนจะอิจฉากว่า
ไม่ เมียผมจะแยกออกเป็นสองคนคนเดียวน่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่ไม่ใช่พูดอย่างนี้
คนเดียวจะแยกเป็นสองคนตอนสมัยผอมกับตอนอ้วนนะ
โกกอะไร มีเมียสองคนเหรอ
เออ
ใช่
โอ้ผมเหรอ
จริงเหรอ
มีคนเดียวแต่แยกออกเป็นสอง
เหรอเออน่ะไปตรงนั้น
ตรงนี้เสร็จแล้วครับ
ได้ไหม
ก็ตอนสมัยผอมกับสมัยอ้วน
เดี๋ยวผมเอาตรงนี้สัก
เหรอ
อ๋ออันนี้
นิดนึง
เออนะ
อ้วนเหรอ
มันจะง้าง
ใช่
เออ
อ๋อนี่คืออ้วนบ่
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน
ใช่อ้วน
โอ้โชคดีที่เราผอมไป
ให้ก่อนให้ก่อน เจตัวเก่งมากเลย
มาถึงก็ไม่รอช้าในสิ กัปตันก็ลุยเชื่อมเนาะ
ครับผม
เป็นไงเชื่อมดีไหมข้างบน
ดีครับดี
ยกเองยกได้แข็งแรงนะ ยกเออมันจะยกอีก
ตึงอยู่บ่ ฮะโยกไหนโยกนี่บ่
เออ ไม่น่าเลยน้องปอนเลย
ใส่สางแล้วมันจึงตึงหัวหน้า
พูดอะไรไม่รักษาใจกันเลย
นะ ยังไม่จบเหรอ
เดี๋ยว พา FC ไปดู
พี่บอกผมรบกวน
ฮะ
ฝีมือการเชื่อมนะของกัปตันนะ
เออ
FC
สรุปว่าใครเป็นน้องปอนเนี่ยพี่
ร้อนไหม
ใส่มาให้ในหัวหน้าอันสูบไม่ให้เนี่ย
บ่าวหรือน้องปอน
โอเค
พี่บ่าวอยากเป็นน้องปอน
เดี๋ยวผมรอช่างที่สองตรงนี้เลยเนาะ
รอทีเดียวเลยยาวเลย
อ๋อพี่บ่าวรอเป็นคนที่สองอยู่
โอ้โทษทีโทษที
พี่บ่าวเป็นมือที่สอง
FC ตอนนี้เราได้
พี่บ่าวรอเป็นคนที่สองเป็นเมียที่สองอยู่
แปทั้งหมด2ตัวแล้วครับเหลือซอยตรงกลางอีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเสร็จในส่วนของการวางแปนะครับตัวที่ต่อมาด้านหน้า
อ่ะ
แข็งแรงครับ
ลูกพี่ของผมเท่าได้เลยกล้องผมอ่ะ
ไหน
นี่นะ FC ก็
เอาเลยเอาไปชั่วโมงเลย
นี่ก็เชื่อมแปรแล้ว FC
11 นาทีพอแล้ว11 นาที
โอเค
เหลือตรงกลางเนาะ
ครับผมรอครับ
ใส่ตรงกลาง